สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้นะครับมาอีกแล้วนะครับช่วง ที่สองของวันนี้นะครับกับมารถที่ทำการเคลือบแก้วนะครับวันนี้จะมีอีกหนึ่งโปร เป็นตัว product หนึ่งนะฮะที่เหมาะสำหรับท่านลูกค้าที่ไม่สามารถมีเวลาเยอะนะครับก็เป็น product ที่สามารถส่งได้ภายใน1วันรวมถึงการล้างเอาเตรียมผิวแล้วนะล้างด้วยเตรียมผิวด้วยนะฮะแล้วก็เคลือบแก้วด้วยตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเคลือบแก้วแล้วนะน้ำยาของเราเป็นน้ำยาเคลือบแก้วใน step ทาครับตัวนี้เรียกว่า Alpha Coat Pie มีความแข็งอยู่ในระดับ 10H นะครับ 10H นี่คือไม่เกิน 10H นะแค่ 9 ปลายๆนะครับอันนี้บอกไว้เลยว่าเป็นเทคโนโลยีจากเกาหลีทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของการเตรียมผิวยังคงเหมือนเดิมยังคงแน่นเหมือนเดิมนะตอนนี้นะครับก่อนหน้านี้คันนี้นะครับเพิ่งรับมาเมื่อวานนะฮะแล้วก็การเตรียมผิวตอนแรกก็นึกว่าจะแบบไวกว่านี้ที่จริงผมจะ plan ไว้ว่าจะเคลือบแก้วตั้งแต่ตอน ก่อนเที่ยงนะครับตอนนี้ไม่ทราบว่าทุกคนได้ยินกันชัดหรือเปล่านะครับถ้าได้ยินชัดบอกกันนิดนึงนะเพราะว่าถ้าไมค์ไม่ได้ยินต้องขอแก้ไขนิดนึงช่วงนี้นะครับไมค์กำลังจะเข้าแล้วนะครับกำลังจะเข้าคือผมไม่ได้สปอนเซอร์นะฮะซื้อเองนะครับก็พยายาม หาการทุกติดต่อนะเพื่อให้ได้ฟังกันชัดทุกๆคนนะครับ วันนี้มีสาระอะไรสำหรับรถที่ทำการเคลือบแก้วที่ร้านเราจะมีทั้งหมด4แบบนะครับ วันเดียวเสร็จ2วันวันครึ่งเสร็จ2วันเสร็จ3วันเสร็จนะฮะก็มีแบบหลายอย่างโอเคไม่ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับเคลือบแก้วนะครับ ความไวในการทำงานของเฉพาะร้านผมนะ จะไวจะช้าขึ้นอยู่กับความหนาและความเข้มข้นของน้ำยาเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับ แน่นอนว่าความหนาจะไม่เท่ากับรุ่นพี่ที่ต้องใช้เวลา1วันครึ่งวัน2วันหรือ3วันแน่ๆเพราะว่าอันดับแรกเลยตัวนี้ขั้นตอนเดียวเพราะว่าตัวรุ่นพี่ของเขาคือ2ขั้นตอน2เบอร์2เบอร์3เบอร์นะครับถึง4เบอร์ซึ่งการ coat ทับซ้ำๆเนี่ยจะต้อง coat ตั้งแต่ความหนาแน่นจนถึงความละเอียดไปเรื่อยๆมันถึงจะ coat ได้อันนี้บอกให้เป็นเทคนิคหรือเป็นวิทยาศาสตร์เลยนะเพราะว่าการอารมณ์เหมือนการสร้างตึก เขาเรียกว่า ทฤษฎีเดียวกันการสร้างตึกข้างล่างต้องหนาแน่นก่อนที่เราจะพาขึ้นไปละเอียดจนสูงสุดนะครับไม่งั้นน้ำยามันจะลงไม่ได้ถ้าเราจะเคลือบตัวละเอียดเลยนะฮะ แน่นอนมันซึมเข้าไปในรถได้แน่ๆแต่ว่าตัวหนาๆมันจะ ไม่สามารถเคลือบบนตัวละเอียดได้เพราะว่ายิ่งละเอียดน้ำยังไม่เกาะฝุ่นยังไม่เกาะนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ผสมผสานระหว่างความแข็งและความลื่นอยู่ด้วยกันตัวน้ำยาเป็นเมกาเซรามิกเป็นเซรามิกแล้วเช่นกันนะครับซึ่งหลายๆคนจะถามว่าน้ำยาที่ร้านนะครับเป็นเคลือบแก้วหรือเป็นเซรามิกผมจะบอกซ้ำๆย้ำๆทุกๆครั้งตลอดนะน้ำยาร้านผมเคลือบแก้วร้านผมเป็นเคลือบแก้วที่มีโครงสร้างเป็นเซรามิกไม่ใช่น้ำยาเซรามิกนะฮะโครงสร้างเซรามิกซึ่งทุกที่จะต้องเป็นโครงสร้างเซรามิกหมดแล้วน้ำยาเซรามิกไม่มีอยู่บน ชื่อเซรามิกจริงๆไม่มีนะครับเซรามิกเป็นสารประกอบซึ่งมีโครงสร้างเป็นเซรามิกทุกที่ผมกล้าบอกได้เลยนะครับเพราะว่าหนึ่ง ผมเปิดตำรานะครับเพื่อที่จะได้เอาให้ทุกคนได้เข้าใจนะครับไม่ใช่น้ำยาเนี้ยสารเคมีนี้ชื่อ Ceramic ไม่ใช่นะฮะ Ceramic เกิดจากสารประกอบ หลายหลายตัว ที่อยู่ในตารางธาตุจะเป็นอยู่ระหว่าง โลหะถึงโลหะ อันนี้ต้องเปิดตารางธาตุนะครับมีโครงสร้างเป็น Ceramic ไม่ใช่น้ำยายี่ห้อไม่ใช่น้ำยาสารเคมีบน Ceramic เล่บนโลกนี้ไม่มีนะ ไปดูได้เลยนะโอเคตอนนี้ เข้าเรื่องตัวนี้เป็นโครงสร้าง Ceramic เช่นกันแต่สามารถเซตตัวภายใน1วันนะครับแต่ก่อนหน้านี้นะครับออกมา1วันอย่างเงี้ยลูกค้าบอกเพิ่งวิ่งมา1วันมียางมะตอยแล้วนะครับ เมื่อตอนแรกว่า จะ coat ตั้งแต่ช่วง สายๆแล้วนะครับแต่ว่ามัน coat ไม่ได้เพราะตัวรถมียางมะตอยนะครับนี่ครับ Toyota Legender แน่นอนนะเป็นรถยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่มาเคลือบแก้วที่ร้านค่อนข้างเยอะนะฮะและทุกคันยังคงรายละเอียดดีหมดเลยแต่ว่าคันนี้มียางมะตอยเล็กน้อยคันนี้โปรแกรมตัวนี้นะครับเคลือบล้อเคลือบ สีไฟหน้ากระจกเหมือนเดิมแต่ว่าไม่ได้เคลือบภายในแต่ภายในห้องโดยสารนี่เราก็ดูแลให้นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวหลังจากที่เราเคลือบเสร็จเราก็จะเข้าไปอบในห้องอบอินฟราเรดอีกประมาณ3ชั่วโมงลูกค้าก็จะรับรถได้ประมาณ 4-5 โมงเย็นแล้วก็มีการตรวจงานรับงานปกตินะครับก็ขอให้วันนี้ฝนไม่ตกเราจะได้ไม่เติม เขาเรียกว่ามลภาวะทาง อากาศ อะไรเลยนะครับเพราะว่าลูกค้าคนนี้เดินทางกลับ101ขอบคุณมากจริงๆครับแม่ ออกรถเมื่อวานเคลือบแก้ววันนี้เลยยังมีดอกไม้อยู่เลยนะฮะดอกไม้อยู่เลยตอนแรกปกติถ้าเป็นรถที่ออกมานานแล้วผมจะเอาดอกไม้ออกให้อันนี้เพิ่งออกมาเลยเมื่อวานก็เพราะนั้นอยู่นี้แหละเดี๋ยวให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วค่อยเอาขอแม่นางเอาออกซะนะครับสำหรับคันนี้นะครับ จองกันมาตั้งแต่2อาทิตย์ที่แล้วโทรมาช่วงคืนแล้วก็ สนใจทำตัวนี้เพราะเหตุผลนี้เลยเพราะว่าสามารถส่งงานได้ภายใน1วันลูกค้ามา9โมง9โมงเป๊ะเลยนะครับผมบอกมาวันนี้มา9โมงเป๊ะๆเลยแล้ววันนี้ช่วงบ่ายเราจะมี maintenance อีก1คันเพราะฉะนั้นวันนี้งานเราแน่นนิดนึงนะครับถ้าใครจะมาทำ maintenance หรือล้างรถยังคงล้างได้นะครับแต่ว่าถ้าจะเป็นงาน maintenance หรือว่าจะเป็นงานเคลือบแก้วต้องเป็นพรุ่งนี้ขึ้นไปแล้วครับสำหรับคันนี้นะฮะ Toyota Legender นะครับสวยงามตามท้องเรื่องเลยทีเดียวแล้วก็สีขาวขอดูน้ำยานิดนึงนะฮะสำหรับน้ำยาเวอร์ชันนี้นะครับเป็น Alpha Coat นะครับนี่ครับมือลองเหมือนกันนั่นเลยแต่ว่าไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะกดไฟส่องหน้ากับผีเลยโอเคนะครับเห็นไหมสวยงามนะครับอันนี้ Alpha Coat นะครับขวดนี้นะฮะ มี เข้ากับสมัยนิยมเหลือเกิน3ขีดนะครับ ผลิตประเทศเกาหลีนะโอเคผมกลับไปดูกล้องหลังนิดนึงนะครับนี่พามาดูความเรียบร้อยสวยงามนะฮะของรถ Toyota Legender นะครับนี่ Legender นะครับสวยงามตามท้องเรื่องเลยทีเดียวอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรายังคงไม่ลืมนะฮะในส่วนของการพ่นภายใน ห้องโดยสารนะครับเดี๋ยวเราจะเคลือบภายในห้องโดยสารแบบเป็น conditioner ให้เอ้ยไม่ต้องเคลือบดีกว่าเพราะรถใหม่แต่ว่าเรายังคงพ่น ฆ่าเชื้อด้วยน้ำยา hypochlorous acid เช่นเคยครับคันนี้นะฮะอย่างที่บอกนะครับรายละเอียดทั่วไปนะครับตัวสีรถออกมาได้สวยงามก่อนหน้านี้จะมียางมะตอยข้างล่างเล็กน้อยก่อนจะขัดต้องยางมะตอยออกก่อนนะครับขัดเลยไม่ได้นะยางมะตอยมันจะแบบติดเต็มรถเลยเพราะว่าความร้อนทำให้ยางมะตอยละลายได้นะฮะตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเรื่องของละอองสีไม่มีนะครับรถ1วันอย่างที่ผมบอกนะครับมันไม่จำเป็นต้อง บางคันไม่ต้องลูบดินน้ำมันบางคันก็ต้องลูบดินน้ำมันเพราะว่าอาจจะไม่ได้1วันจริงๆบางคันเนี่ยอย่างคันนี้ก็ที่บอกนะครับก็มาถึงก็จะเจอยางมะตอยที่เหนือความคาดหมายเล็กน้อยซึ่งเรารู้แล้วว่าจะต้องเจอยางมะตอยแล้วเพราะนั้นเราก็ทำก่อนที่จะต้องเคลือบเข้าไปไม่งั้นมันเคลือบไม่ได้นะฮะมันขัดไม่ได้ อันนี้ขัดเสร็จเตรียมผิวเรียบร้อยแล้วอย่างที่เห็นนะฮะสีขาวมุก สุดยอดนะฮะและคันนี้นะครับเคลือบอัลฟาโค้ดนะครับเป็นน้ำยาที่สามารถเซตตัวได้ภายใน1วันใครที่สนใจชอบอย่างนี้นะครับเราก็มีให้นะครับสำหรับวันนี้มิกกี้ RPM มิกกี้เสียงรถสวยของร้านท่านผู้ชมไปก่อนกับงาน วันนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ